สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ สัปดาห์นี้เราขึ้นหน่วยใหม่กันแล้วก็คือหน่วยอาชีพในชุมชนนะคะ หน่วยนี้นะคะเราก็จะได้รู้ถึงอาชีพแต่ละอาชีพในชุมชนของเรานะคะ บริบทการทำงานรายได้นะคะเด็กๆเรามาดูกันซิว่าแต่ละอาชีพมีความสำคัญอย่างไรกับชุมชนของเรานะคะ ความสำคัญของอาชีพในชุมชนก็คือหนึ่งเลยก็คือสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน เมื่อมีรายได้เราก็มีเงินเดือนใช่ไหมคะเด็กๆ เราก็เกิดการจับจ่ายซื้อของนะคะ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชนของเรานั่นเองทำให้สมาชิกในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 3 ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนเหมือนกับข้อแรกเลย เมื่อเรามีเงินนะคะ มีรายได้ในการทำงาน เราก็สามารถจับจ่ายซื้อของในชุมชนของเราได้ทำให้เศรษฐกิจของชุมชนของเราดีขึ้นนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ชุมชนมีการพัฒนาในเรื่องสาธารณูปโภคอย่างทั่วถึงค่ะ ลักษณะอาชีพของแต่ละอาชีพในแต่ละประเภทนะคะ เด็กๆ คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นอาชีพหลักๆที่คนส่วนใหญ่ทำอาชีพกันนะคะ ก็คือหนึ่งเลยอาชีพอะไรเด็กๆ อาชีพรับราชการนั่นเอง เงินเดือนที่ได้คืออะไรลูก เงินเดือนที่ได้ก็คือเป็นเงินเดือนตามตำแหน่งในหน่วยงานนั่นเอง ใครที่ทำในตำแหน่งที่สูงหน่อยก็จะได้เงินเดือนที่เยอะขึ้นนะคะ ลักษณะของงานก็คือทำงานในหน่วยงานของรัฐนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น คุณครูเป็นหน้าที่รับราชการไหมเด็กๆ คุณครูอยู่โรงเรียนเรารับราชการไหมคะ คุณครูอยู่โรงเรียนเราก็รับราชการนะคะ เงินเดือนก็คือได้เงินเดือนตามตำแหน่งในหน่วยงานเลย ส่วนที่ทำงานก็คือทำงานในหน่วยงานของรัฐ โรงเรียนของเราก็นับว่าเป็นหน่วยงานของรัฐเหมือนกันนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ อาชีพรับจ้างเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาบอกว่าอาชีพรับจ้างแตกออกมาได้เป็นกี่อาชีพนั่นเอง อันนี้คุณครูเอามาเป็นอาชีพหลักๆก่อนนะเด็กๆ อาชีพรับจ้างค่ะ รายได้ก็คือเป็นเงินเดือน หรือค่าตอบแทนตามตำแหน่งของหน้าที่ในองค์กรนั้นๆ ลักษณะของงานก็คือทำงานในองค์กรเอกชน หรือมีผู้จ้างนั่นเอง อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ อาชีพอิสระ อาชีพอิสระมีอะไรบ้างเด็กๆนึกออกไหม อาจจะเป็นทำคอฟฟี่ ทำกาแฟ อาจจะเป็นทำเค้กขายของตามตลาดนั่นเองก็เป็นอาชีพอิสระนะคะ อาชีพอิสระรายได้จะเป็นเดือนไหมเด็กๆ ไม่นะคะ รายได้จะเป็นผลกำไรจากการทำงานหรือประกอบกิจการนั่นเอง ก็คือได้กำไรเท่าไหร่เราก็จะได้เงินเท่านั้นนะคะ ลักษณะของงานก็คือดำเนินงานด้วยตัวเองอย่างอิสระไม่มีหน่วยงานของรัฐไม่มีหน่วยงานเอกชนหรือไม่มีผู้จ้างนั่นเองนะคะเราเป็นเจ้านายตัวเองนะคะอาชีพอิสระนะ ต่อมาค่ะอาชีพเกษตรกรรม รายได้ก็คือได้เงินจากการจำหน่ายผลผลิตทางเกษตรกรรม ทางการเกษตรนั่นเองก็คือขายผักผลไม้ ได้เท่าไหร่เราก็ได้เงินเท่านั้นนะคะลักษณะของงานก็คือเพาะปลูกพืชแล้วก็จำหน่ายสินค้าทางการเกษตรนั่นเอง คุณครูยกตัวอย่างมา4อาชีพเป็นอาชีพหลักๆนะคะที่เรามองเห็นกันและคนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกันนะคะเด็กๆแบบฝึกหัดวันนี้ค่ะให้เด็กๆเขียนลงในสมุดนะ ลงในสมุดวิชาการงานอาชีพนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปเหมือนเดิมคุณครูเช็คชื่อตามงานที่ส่งนะคะเด็กๆวันนี้10คะแนนนะเบาๆให้ทำอะไรบ้าง1เลยให้เขียนอาชีพที่เราอยากจะเป็นเขียนเลยอยากเป็นอะไรอยากเป็นคุณครู อยากเป็นคุณครูประมาณนี้นะเสร็จแล้วลักษณะอาชีพของงานที่เราอยากจะเป็นอาชีพคุณครูทำอะไรคะ สอนหนังสือ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แล้วก็วาดภาพอาชีพที่เราอยากจะเป็นก็วาดรูปไปเลย เอาคุณครูวาดรูปไม่สวยเด็กๆขออภัย อันนี้เป็น แต่ให้เด็กๆวาดรูปให้สวยกว่านี้แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะประมาณนี้ทำลงในสมุดวิชาการงานอาชีพแล้วก็ถ่ายรูปลงมาให้ดูด้วยนะ หรือใคร ไม่สะดวกทำในสมุดอาจจะทำในคอมเหมือนเด็กๆทำให้ teacher ก็ได้นะ ทำ ในสมุดหรือทำในคอมแต่ที่สำคัญก็คือต้องบอกชื่อของตัวเองให้คุณครูด้วยนะคะคุณครูจะได้เช็คชื่อถูกนะ10คะแนน อย่าลืมทำงานที่ teacher บอกด้วยทำงานที่คุณครูสั่งด้วยนะคะเป็นแบบฝึกหัดนะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะเด็กๆออกไปไหนมาไหนใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะวันนี้งานง่ายๆชิวๆเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาลงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่าลืมทำงานด้วยนะสวัสดีค่ะ